#Save บำราศนราดูร เพจดังโต้เดือดหลังผู้ป่วยโควิด -19 เคสผับทองหล่อ โพสต์ตำหนิการรักษา มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ซึ่งระบุว่าตนเองเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จากเคสสถานบันเทิงทองหล่อ ออกมาโพสต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 อีกทั้งยังเล่าประสบการณ์ของตนเอง ในขณะที่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร โดยตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ แพทย์ พยาบาล ที่ไม่ยอมแจ้งข้อมูลใด ๆ หรือตอบข้อสงสัยของผู้ป่วยได้เลย และที่สำคัญคือตลอด 10 วันที่นอนรักษาตัว ไม่เคยพบหมอเลยแม้แต่ครั้งเดียว 10 วันที่อยู่ในบำราศผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังอยู่ในแดนสนธยา หรืออาจเป็นเพราะพวกผมเข้ามาแอดมิดโดยที่ไม่มีอาการใด ๆ ทุกคนในห้องที่อยู่ด้วยกัน ไม่มีใครได้รับยาหรือการรักษาใด ๆ นอกจากได้ยานอนหลับคนละเม็ดก่อนนอน กับอาหารวันละ3 มื้อ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 3 จนถึงวันนี้ 20 เดือน 3 เป็นเวลา 10 วันเต็มๆ ที่เข้ามาแอดมิดผมยังไม่เคยได้เจอหมอเลยสักครั้งเดียว ไม่มีแม้แต่คำวินิจฉัยโรค จากหมอที่จะทำให้ผมเข้าใจโรคที่ผมกำลังเป็นมากขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่โรคนี้มันกำลังระบาดอย่างรุนแรงไปทั่วโลกในตอนนี้ แต่ผมกลับไม่รู้แม้กระทั่งว่า ผมกำลังอยู่ในระยะไหนของโรค เชื้อกำลังฟักตัว หรือมันกำลังจะแสดงอาการ หรือว่ามันกำลังจะหาย รู้แค่ว่าอยู่ๆไป รอเชื้อหมดก็กลับบ้านได้ อยู่แบบที่ไม่ได้รับยาต้านไวรัสใด ๆ ไม่มีแม้แต่คำแนะนำว่าระหว่างอยู่ในนี้จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เชื้อจึงจะหายไวขึ้น แล้วการอยู่รวมกันหลายคนในห้องจะส่งผลอะไรกับปริมาณเชื้อในร่างกายไหม จนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้เจอหมอ หรือได้รับคำแนะนำใด ๆ จากสถาบันแห่งนี้ นอนรอตรวจเชื้อไปวันๆ แบบงงๆว่าสรุปจะต้องตรวจผลที่บำราศหรือกรมวิทย์ทั้งสองที่แล้วเป็นลบถึงจะได้ออก แต่ระหว่างรอผลจากกรมวิทย์ พยาบาลก็บอกว่าต้องรอผลที่บำราศเป็นลบก่อน ถึงจะส่งไปตรวจที่กรมวิทย์ สรุปคือส่งไปพร้อมกันทั้งสองที่ หรือว่าส่งตรวจทีละที่จนถึงวันนี้ 10 วันแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่ายังไง เพราะพยาบาลคนหนึ่งพูดอย่างอีกคนพูดอย่าง ส่วนหมอไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่พูดไม่คุยอะไรสักอย่าง ล่าสุดเพจ Facebook Infectious ง่ายนิดเดียว ซึ่งเป็นเพจที่ให้ความรู้ทางการแพทย์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้ผู้ป่วยรายดังกล่าว พร้อมติด #Save บำราศนราดูรโดยได้อธิบายในส่วนของการรักษาและการทำงานของเจ้าหน้าที่เอาไว้ว่า 1. เคสมีความหลากหลาย ไม่รุนแรงถึงรุนแรงมาก ที่หมอไม่เข้าห้องทุกวันเพราะเขาเห็นว่าคุณอาการดี ทุกโรงพยาบาลทั่วโลกก็เป็นแบบนี้ แต่มีเจ้าหน้าที่ดูแลผ่านกล้องวงจรปิด สอบถามอาการตลอดผ่านโทรศัพท์ เขาไม่ได้ทิ้งคุณนะ เขาก็ต้องเซฟตัวเอง เข้าห้องให้น้อยที่สุด ทำไมไม่พูดหรือพิมพ์ออกมา ว่ามีเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลให้ยา เจาะเลือด MT RT เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์รุมดูแลคุณตลอด 10 วัน แต่คุณอยากให้เจ้าหน้าที่ดูแลใกล้ชิด ลองอาการหนักสิ ได้สมใจแน่ ยังไม่ดีใจอีก อาการดี 2. กักตัว 10 วัน เนื่องจากเขาต้องมั่นใจว่าคุณไม่มีเชื้อแล้ว โดยการตรวจป้ายคอเพื่อหาเชื้อต้องไม่พบเชื้อ 2 ครั้ง ห่างกัน 48 ชั่วโมง เพราะขืนปล่อยคุณไปจะแพร่คนอื่นไง 10 วันก่อนป่วย ประวัติคุณก็ไม่ดีละ ไปเที่ยวกับเพื่อน ทั้งที่เขาประกาศห้ามชุมนุม ขืนปล่อยไปสันดานนิสัยเดิมของคุณ ใครจะมั่นใจได้ว่าจะกักตัวจริง ทำจะเป็นจะตาย ว่าเขาว่าแดนสนธยา แหม ที่เวลาไปเที่ยวทั้งที่ประชาชนคนอื่น เขามีจิตสำนึก อยู่บ้าน เขาก็กักตัว เก็บตัว ดูคุณสิ ไปเที่ยวปาร์ตี้จนได้โรคกลับมา ยอดขึ้นเพียบ เขาก็ต้องกักตัวคุณจนกว่าจะไม่เจอเชื้อไง ไม่งั้นจะไปแพร่เป็น super spreader ไง ไม่พิมพ์บอกเล่า ว่าเขาเอาพ่อแม่พี่น้อง คนสัมผัสใกล้ชิดคุณมาตรวจด้วย ดูแลอย่างดี สำนึกข้าวสุก บุญคุณมีบ้างไหม 3. ไม่ป่วยหนักก็ดีแล้ว อยากปอดบวม แย่ใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องกินยาหลายๆตัว แหมโชคดีแค่ไหน อยู่ห้องเดียว เงินก็ไม่ต้องเสีย แทนที่จะคิดจดบันทึกอาการ การอยู่ 10 วัน หายดีออกมาเล่าเรื่องดีๆ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ นี่อะไร ออกมาได้มาด่าหมอ ด่าพยาบาล โทษคนอื่น พื้นฐานครอบครัวคุณเป็นแบบไหน 4. เจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหน คุณน่าจะได้เห็นนะ ถ้าตาไม่บอด และเอาอคติในใจออก เจ้าหน้าที่ขึ้นเวร 24 ชั่วโมง 10 วัน วันละ 3 เวร แสดงว่ามี 30 เวร 1 เวรมีหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เภสัช ผู้ช่วยพยาบาล แม่บ้าน รปภ คนงาน รวมๆน้อยที่สุด 1 เวรมี 10 คน คุณอยู่ 10 วัน มีคนดูแลคุณ 300 คน ควรขอบคุณพวกเขานะ ไม่ใช่มาด่าเขา 5. ย้ายเตียงตีหนึ่ง ย่อมมีเหตุผล เช่น มีคนไข้อาการหนักกว่า ต้องใช้เตียง ย้ายตีหนึ่ง คุณแค่เก็บของ ย้ายกันออกมา เปลี่ยนที่นอน แต่เจ้าหน้าที่ต้องทำความสะอาด ปูผ้า ปูเตียง จัดแจงห้องใหม่ งานหนักกว่าคุณหลายเท่า คุณย้ายเสร็จคุณได้นอน แต่เจ้าหน้าที่ต้องรับเคสใหม่ และคงไม่ได้นอน ตาคุณคงบอด จนไม่เห็นเจ้าหน้าที่ภาระงานหนักขนาดไหนตลอด 10 วัน อย่างไรก็ตาม จากโพสต์ดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาล และบุคลากรของสถาบันบำราศนราดูรเป็นจำนวนมาก